สวัสดีกันยามเช้าครับ
ไม่
โอ้ยไม่เช้าเลยสองโมงเลยนี่
สวัสดีครับติดตามชูลูกอีสานได้นะครับ
น่าเกลียดคนละ
กดกดติดตามด้วยอย่าไปดูเฉยๆไม่ดีหรอก
อืม ครับกลับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกน้ำซิ่งครับนี่ครับข้าวเช้าครับผมไปซื้อมาแล้ว ไก่ย่างคือเก่าครับ วันนี้ไม่มีข้าวกล่องนะวันนี้ ได้แต่ไก่ย่างนะ กินง่ายอยู่ง่ายครับ
กินง่าย ลิ้นง่าย
ยามเช้าเมื่อคืนนี้อาจารย์ชูบอกว่าเจอของดีครับ
เจออะไร
อ้าวพี่ชูบอกว่าเจอของดีเนาะ
ของนี่นะเนาะ เยี่ยวทั้งคืน
ฮะ เยี่ยวทั้งคืน
ของดี ของดีเยี่ยวทั้งคืน
เออเจอของดีเยี่ยวทั้งคืนครับ
ดำสวยๆเอาอย่างนี้
ตอนนี้เราก็วันที่สามครับของเจ้ายักษ์เขียวนะ อาจารย์ชูก็เช็ครถแล้วผมก็เอากับข้าวมาส่งครับ พี่น้องแต่ตอนมาโซ่หลุดตลอดทางเลยนึกว่าจะมาไม่มาถึงอาจารย์ชูแล้วนะ เออหลุดตลอดทางอ่ะออกจากบ้านมาได้แค่กิโลเดียวยังหลุดตลอดทางปลึ๊ดปลึ๊ดปลึ๊ดผมว่าจะโทรบอกให้พี่ไปรับผมแล้ว
คิดว่าโซ่มันเต็มไหมโซ่หลุดเลย
มุกไหนนี่ มุกไหนนี่ อาจารย์ชูครับเมื่อคืนนี้บอกเจอช้างครับดูครับเต็มถังรถน่ะ
ทางล้ม
ช้างล้ม
ดูจากคู่น้อยไปแล้ว
อาจารย์ชูบอกว่าเจอช้างล้มครับเมื่อคืนครับ
ช้างยังล้มเลย
ใช่ไหม
กินข้าวยัง
อ๋อเรามากินด้วยกันตัวเนาะ อาจารย์ชูบอกเจอช้างล้มครับ
โอ้อะไร เอ็ก
ฮะ
ซื้อมา เยอะแยะเลย
พี่โกไม่อิ่มเมื่อสามคนเนาะ จะกินคนเดียวบ่
กินคนเดียวเหรอ
นิสัย
มันน่าจะรู้โทรมา
ฮะ หัวหน้าจุ้ย หัวหน้าจุ้ยใช่ไหม
โอ้เสียงแตรเหรอทง
ใช่เหรอ
อืม
มาเส้นนี้ที่ไหน
เส้นไหน
เขาก็ต้องเข้าสายเจ็ดตัวเนาะ
บ่
พี่บ้าเปล่า
เออไกลอยู่เว้ย
บ้าหรือเปล่า
เข้าสายเจ็ด แล้วถ้าเราเข้าสายเก้าได้ไหม
ได้แต่ทางมันไปยากพี่รถใหญ่อะ มันเป็นทางดินทราย
อืม
ขนาดมอไซค์ยังยากเลย
ตรวจสอบทำไมตัว
คลิปนี้เราจะไม่พูดนะครับเวลาผมพูดก็หาว่าผมพูดเยอะดี
นะ
อืม
ทำไมเลย
<laughs> ยาวดำมาหาได้โต ฮะ
ทำคลิปเงียบ
ทำคลิปเงียบครับ
สวัสดีครับแค่นั้นแหละ
อืม
ยันจบเลย
เวลาเราไม่พูดก็หาว่าเราเป็นใบ้บ่ เวลาเราพูดก็หาว่าเราพูดเยอะได้แบบนี้ อร่อยครับ ไก่ย่างสองไม้ <coughs> เครื่องในไม้หนึ่งข้าวเหนียวห้าห่อครับ แล้วก็แจ่วบอง แจ่วแจ่วนี่เขาแถมมานะทุกคนอืม น่าจะอร่อยอยู่อู้เค็มว่ะ แม่ค้าปรับปรุงเนื้อเริ่มมันมีเค็มๆนิดหน่อย <laughs>
เราไม่ได้เอ่ยร้านนี่
แม่ค้าดูอยู่แม่ค้าปรับปรุงเนื้อมันเค็ม แดดออกแล้วครับแต่วันนี้อากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับวันนี้
อ้าวแต่ตุ้นออกโรงพยาบาลแล้วเลย
มีลูกน้องตรงไหนจะดีกับพี่แบบนี้
เนาะ
อืมข้าวก็ซื้อให้กิน
ไม่ใช่เอกเลยซื้อมาให้กิน
<laughs>
ตอนเย็นก็เนตน้ำปลา <laughs> แต่วันนี้ต้องเอาไอ้นั่นไว้แล้ว
อะไร
ตังเนาะ
ตังค์
มาพี่
ตัง ตังกับใคร
พี่เนต กินข้าว
เมื่อวานนี้ผมเอาข้าวไว้หลังรถได้สองห่อ
โยนหัวหมาแตกเลย
<laughs> แม่ค้าข้าวเหนียวแข็งเนี่ย
ถ้านิ่มๆกว่านี้ กลืนง่าย
จานชูเจอช้างเหยียบเขาเมื่อคืน <laughs> แต่ช้างมากินข้าวไม่ได้เลย
ช้าง ล้มเลยอ่ะเอาไม่อยู่ ล้มหลายตัวเลยครับ ดูจากผมน้อยเกินไป
มันจับผมน้อยเกินไปแล้ว พี่น้องกินข้าวมาเลยกินเหล้าเอ้ยไม่ใช่กินข้าว เมื่อคืนนี้คนได้นอนสี่ทุ่ม นั่งซัดเบียร์อยู่ในบ้านนี่กระป๋องยาวอ่ะ อีกกระป๋องอืม
จานถูก็นอนสามสี่ทุ่มกว่า มอง อย่างเห็นโทรศัพท์เล่น หรือโทรศัพท์เล่นเองก็มึงเปิดเพลง
พี่ผมหลับตอนไหนผมไม่รู้ตัวจนเมียขึ้นมาปิดโทรศัพท์อ่ะ เปิดอะไร อยู่แต่คำเดียว <laughs> มันดูใน ติ๊กต็อก มันขาย มันเจอเสร็จปุ๊บมันก็ มาคำเดิมของมัน <laughs> หลับก่อนเรียบร้อยน็อก
ดูคนเดียวใช่
กินข้าวเช้าๆไม่ดีทุกคนอิ่ม
เตรียมนอน
อืม
มันน่าจะสร้างรายได้ได้นะเห็น TikTok
หืม
TikTok นะ น่าจะเปิดสร้างรายได้ได้
วันนี้แดดออกไวๆเมื่อวานนี้สองโมงยังไม่ค่อยจะออกเลย
ร้อนด้วยมัน
หึ
ร้อน
ร้อนแน่วันนี้เนาะ
ร้อนมาก
สับปะรด
กินข้าวมานอน เหมือนคนขี้เกียจ
พี่แบบเห็นแบบคนขยันเคี้ยวจะขี้เกียจกลืนไหม <laughs> ขยันเคี้ยวนะจะขี้เกียจกลืนเนาะ
นอนนะ
เฮ้ยถ้าแกน่าจะเป็นนกแล้ว
ไปนอน
อืมเดี๋ยวประมาณนี้ โอ้มันแน่อยู่นั่นน่ะไม่ต้องห่วง เอ้ย
ต้องมีคนโดนด่า
ฮะ จมทุกคันนะไม่ต้องคันไหนว่าจะไม่จมอ่ะ
ว่า
อืมพี่วิ่งในกลางน้ำมันน่วมหมดเลย แต่ดีหน่อยมัน ทำทางขึ้นมีดินแห้งก็ทำทางไปใช่ไหม
อืม
ปูหนาๆไปยังพอวิ่งไปได้แต่จะไปจมอยู่ตรงนู้นนี่ ยาก ขนาดรถเปล่าวิ่งออกมายังดุมดำดุมดำดุมดำหรอก
ดินปีนี้แห้งช้านะ
อืม
ทุกปี วิ่งกันสนั่นหวั่นไหวไม่จม
ไปครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ครับ